สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ MBA Showcase ครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปรู้จักธุรกิจสุดเจ๋งของพี่ๆ และเพื่อนๆชาว MBA ทุกๆท่านกัน โดยในวันนี้ครับ เราได้รับเกียรติมาอยู่ที่ร้านชุรีมาศและร้านสูทแมนนี่ครับ ซึ่งมีอะไรน่าสนใจตามมาดูกันครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่แม็กซ์นะครับ เป็นเจ้าของร้านเมนนี่เป็นร้านสูทนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นพี่ MBA PIM ครับ ก็อยากให้พี่แม็กซ์เนี่ยได้แนะนำตัวให้กับทุกๆคนชาว MBA ได้รู้จักกันหน่อยครับว่าอยู่รุ่นอะไรครับ และตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมแม็กซ์นะครับภูสิการปิยประวันชาติครับ ก็เอ่อจบเอ่อ พี ไอ เอ็ม นะครับ คณะบริหารธุรกิจครับเอ่อปริญญาโทนะครับ เป็นสาขา
การจัดการ
การจัดการธุรกิจสมัยใหม่นะครับ ผมรุ่นที่ สิบสาม ครับผม ก็ปัจจุบันนะครับดูแลร้านสูท MANII BRAND ครับผมเป็นร้านสูทแบบ tailor-made ครับวัดตัวตัดรายบุคคล
ครับ อืม
เราโฟกัสในส่วนของธุรกิจเอ่อที่เป็นสูทสำหรับงานแต่งงานสัมมนาหรือว่างาน
อืม
everyday ครับผมสูทของเราก็จะสามารถเลือกผ้าเลือกแบบเลือกทรงเลือกสไตล์ได้ตามที่ลูกค้าต้องการครับผมหรือว่าลูกค้าต้องการคำแนะนำเราก็ยินดีพร้อมให้บริการครับผม
อืมครับผม
ครับ
ซึ่งจุดเด่นของที่นี่ก็คือสามารถที่จะลูกค้าเลือกเองได้ทั้งหมดเลย
ใช่ what whatever ที่ลูกค้าต้องการครับเราก็สามารถเสิร์ฟความต้องการให้ลูกค้าได้หรือถ้าลูกค้าไม่ต้องการผมก็สามารถเสนอให้ได้ครับ
อืม อืมครับผมแล้วในส่วนของธุรกิจนี้ครับอยากให้เล่าที่มาว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับนานแล้วหรือยังครับผม
โอเค ถ้าอย่างนั้นผมเล่าสั้นๆแล้วกันครับ เพราะว่าถ้าเล่ายาวนี่มันน่าจะไม่ไม่จบครับ
ครับ
โอเคสั้นๆนะครับ
<laughs>
ก็คือจริงๆเป็นธุรกิจของที่บ้านครับ ที่บ้านทำร้านชุดคุยรับปริญญา
อืม
เรามีโรงงานเป็นของตัวเองครับเอ่อแล้วในช่วงโควิดเนี่ยเอ่อการรับปริญญามันค่อนข้างเงียบเนาะเอ่อผมก็
อืมครับใช่เลย
รู้สึกว่าว่างมาก ก็พยายามหาอะไรทำ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออพอมองย้อนกลับมาที่โรงงานเราเนี่ย
อืม ครับ
เรามีเรามี capacity อยู่แล้วเรามีเรามีปริมาณงานที่เราทำตอนนี้มันค่อนข้างมี cap อยู่ค่อนข้างมาก
ครับผม
ก็เลยมองหาว่าเออในตอนนี้มันมีเทรนด์อะไรที่มันที่มันน่าโฟกัสบ้าง
อืม
สอดคล้องไปกับการที่ผมเรียนนะครับตอนตอนที่ตอนที่เรียนปริญญาโทใช่ไหมครับเขาก็ให้เราโฟกัสเอ่อวิเคราะห์วิเคราะห์เทรนด์วิเคราะห์เอ่อโอกาสทางธุรกิจเออผมก็เอามาผนวกกับใช้ใช้กับทางธุรกิจที่ผมกำลังทำอยู่
ครับ ครับผม อืมครับ
ก็หาว่าตอนนี้ช่องทางคือคนส่วนใหญ่เทรนด์เดี๋ยวนี้เขาก็มาแบบพวก classic menswear หรือคนหันมาใส่สูทมากขึ้นเพื่อต้องการจะเสริมบุคลิก
ครับ
เออผมก็เลยลองมาดูว่าเออโน้ตฮาวของเราเนี่ยมันมีเพียงพอหรือเปล่าในการที่เราจะเข้ามาเล่นในตลาดนี้
ครับ
เราก็วิเคราะห์อะไรหลายๆด้านจนสุดท้ายเนี่ยเราก็เลยลองว่าโอเคงั้นเราลองลงมือทำ take action ดู
ครับผม
ก็ลองเริ่มจากการทำเป็น โอ อี เอ็ม ครับผมไปรับ โอ อี เอ็ม แบรนด์ของ ร้านสูทต่างๆซึ่งส่วนมากอะถ้าถ้าจะให้พูดกันตรงๆอะนะร้านสูทส่วนมากเขาจะไม่ค่อยมีโรงงานเป็นของตัวเอง
ครับ
หรือเขาจะไม่มีที่ตัดเป็นของตัวเอง
อืม
เราก็เออเราใช้โอกาสตรงช่องเนี้ยที่มันเป็นช่องว่างเนี่ยเราเข้าไปเสนอว่าเราทำ โอ อี เอ็ม ให้คุณนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้โน้ตฮาวหลายๆอย่างมา
ครับ อืม
และพอมาถึงจุดหนึ่งที่เราคิดว่าเราแข็งพอสมควร เราก็ใช้จุดแข็งตรงเนี้ยเออลองเปิดของเราดูเองบ้างว่าเออมันเป็นยังไง ในช่วงปีแรกๆก็คือต้องบอกว่าการยิง ad หรือการโปรโมททางออนไลน์ หรือว่าการการนำเสนอสินค้าผ่านทางออนไลน์เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากครับ
ครับ อืม
แต่ในแต่มันแต่มันมันก็ยังมีจุดบางจุดที่ผมดึงความรู้จากการที่เรียนปอโทครับ มันก็ทำให้แบบเป็นช่องที่มันค่อนข้างง่ายอะ
อืม ครับผม
อย่างเช่นเอ่อผมเรียนผมเรียนวิชาการตลาดอยู่อันหนึ่งที่เขาบอกว่า
ครับ
omni channel ครับ คือ omni channel คือการที่ทำให้เอ่อทั้งหน้าร้านทั้งออนไลน์เนี่ยมัน
ครับ และ
merge หรือมันเป็น seamless เข้าด้วยกัน คือมันจะไม่มีรอยต่อลูกค้าไปดูที่ไหน
ครับ
มาที่หน้าร้านหรือมาที่ออนไลน์เขาจะได้ทุกอย่างที่เขาพึงจะได้เหมือนกันทุกระดับประทับใจเหมือนกัน
ครับ อ่า ครับ
ผมว่าดึงจุดจุดนี้
ครับ
ออกมา
คืออยากให้พี่แม็กขยายความอีกนิดนึงครับ ในส่วนที่บอกว่าการตลาดออนไลน์ในช่วงแรกที่ทำแล้วมันยากเนี่ย
ครับ
เจอปัญหาอะไรเหรอครับ
คือหลักๆอ่ะเราเราทฤษฎีจ๋าเนาะเพราะว่าเราเรียนมาอย่างเยอะ
อืม ครับ
เราก็รู้สึกว่าเออทฤษฎีของเรามันแน่น แต่พอเราลงมือทำอ่ะ
ครับ อ่ะ
มันมันไม่เหมือนกับที่เรียนมา เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเราถ้าเราเอาแต่เรียนเอาแต่เรียนอ่ะแล้วเราไม่ลองลงมือทำสักอย่างมันก็จะไม่มีไม่มีวันสำเร็จหรอก เราต้องลองผิดลองถูกอย่างที่หลายๆคนบอกว่าผิดเป็นครูครับ
ครับ
ผิดมาเยอะเหมือนกันครับ กว่าจะมีครูที่มันสอนตัวเองได้ครับผมก็เอ่ออีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยผมคือ
อืมครับ
connection ครับ
ครับ
คือเพื่อนๆ
อืม
เอ่อเราเราโปรโมทช่องทางของเรา เราโปรโมทช่องทางร้านค้าของเรา มันก็แค่สองสองสองช่องทาง แต่ถ้าเราโปรโมทผ่านเพื่อนๆ แน่นอนมันเป็น buzz marketing ครับ มันแบบมันเป็นเหมือนผึ้งแตกรังนะ
ครับ อ่ะ
เพื่อนๆก็อ่ะเพื่อนอยากตัดญาติเพื่อนคนนู้นคนนี้ของเพื่อนเข้ามาเรื่อยๆ จนทำให้รู้สึกว่าเออมันเป็นใยแมงมุมดีการที่ปอโทก็ให้
ครับผม
connection ผมเยอะมากเหมือนกัน
ครับ
ในการที่แบบสามารถต่อยอดอะไรได้หลายๆอย่างครับผม
ครับ นี่ก็ถือว่าเริ่มต้นมาลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
จนถึงณปัจจุบันนะครับ อยากทราบว่าธุรกิจร้านแมนนี่นี้ มีการที่จะขยายต่อยอดไปสู่ธุรกิจในอนาคตยังไงบ้างครับ
ก็หลักๆในในช่วงประมาณปีหลังๆมาเนี่ยครับ คือพอผมมาโฟกัสธุรกิจตัวนี้มากขึ้นเนี่ย
ครับ
ผมก็ไปศึกษาเพิ่มเติมครับ เหมือนอย่างที่คุณพ่อผมเป็นกูรูให้ผมตลอดนะเป็นเป็นไอดอลผม แล้วก็เออแกบอกว่าอยากทำอะไรต้องทำให้สุด
ครับ
ผมก็เลยโอเค งั้นโอเค ธุรกิจสูทเราเราต้องสุดได้ยังไงบ้าง
อืม
สำหรับในมุมมองผมสุดของผมก็คือการเป็นช่างตัด
ช่างตัด
ใช่ เพราะว่าเราแค่วัดตัวให้ลูกค้าใครๆก็ทำได้เออเราจะเราจะเป็นคนออกแบบใครๆก็ทำได้ ผมว่ามันไม่ยากเรื่องสูทแต่การที่จะเป็นช่างตัด หรือเป็นการที่หรือหรือเราจะเอากรรไกรตัดลงไปบนผ้าเพื่อให้มันได้ไซส์ลูกค้า
ครับ
ผมว่านั้นเป็นจุดที่ยากที่สุด ผมก็ไปเรียนมาครับ ผมจบจากผมจบจากสถาบันที่เกาหลีครับเกาหลีใต้ที่เมื่อประมาณต้นปีที่ผ่านมาครับผมก็
อืม อืม
แรกๆก็รู้สึกว่าเออเราจะทำได้จริงหรือเปล่า แต่พอไปเรียนแล้วมันได้ฝึกฝนได้ training ครับผมเรียนผมเรียนจริงๆผมเรียนเดือนเดือนกว่าๆครับแต่ว่า
ครับ
คำว่าเดือนกว่าๆของผมก็คือตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงคืน
อืม
ทุกวันไม่มีวันหยุดครับ
อืม ครับ
ผมก็รู้สึกว่าเออมันมันมันสนุกอะแล้วเราอินกับมันอะ
อืม
ก็เลยลองผิดลองถูกไปไปมาๆก็อืมสุดท้ายเราก็จบกลับมาแล้วเราก็ตัดได้ในในส่วนที่เราเราเราภาคภูมิใจของเราครับแล้วเราก็กลับมาแล้วก็มาลองตัด
ครับ
trial ให้กับเพื่อนๆและครอบครัวก่อน
ครับ
หลังๆก็เริ่มตัดให้ลูกค้ามากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่า
อืม ครับ
เออมันมันมันมีความภูมิใจนะที่แบบเออเราวันหนึ่งเราวัดตัวให้ลูกค้าแต่อีกวันหนึ่งเราแบบเราตัดให้เขาแล้วเขารู้สึกว่า
อืม ครับ
เขาภาคภูมิใจแล้วทำให้เขาเติมเต็มในส่วนของงานแต่งของเขาหรือวันสำคัญของเขาอ่ะผมรู้สึก
อืม
เออผมภูมิใจ
เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความ perfect เอ่อ perfect มากที่สุด
ใช่ครับก็สิ่งตรงเนี้ยมันสามารถต่อยอดผมได้ค่อนข้างเยอะเลย
ครับผม ครับ
คือมันสามารถยกระดับหรืออัปเกรดแบรนด์ของเราจากสูทแบบเออธรรมดากลายเป็นสูทแบบพรีเมียมกลายเป็นสูทแบบที่ทุกคนต้อง
อืม
ต้องรอครับ
ครับผม อืมเรียกได้ว่าเกิดจากโตมาในธุรกิจร้านชุดคุยจากทางบ้าน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับแล้วก็มีความฝันอยากที่จะทำร้านสูทนะครับได้ไปเรียนต่อยอดภาคทฤษฎีกับทาง
ใช่ครับ
MBA ของ PIM
ครับ
นะครับเกิดความมั่นใจแล้วก็ได้ไปต่อยอดลงสายลึกถึงขั้นเป็นช่างตัดสูทเลย
ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่จะทำให้เราต่อยอดไปได้ในอนาคตนั่นเองนะครับและ สุดท้ายครับ อยากให้พี่แม็กช่วยฝากร้านฝากผลงานต่างๆนะครับให้กับทุกๆท่านได้รับทราบกันครับ
ครับอ๋อก่อนอื่นเลยนะครับก็ความรู้หลายๆอย่างที่ผมได้เรียนมาก็ไม่ว่าจะเป็นปตรีก็ตามหรือเป็นปริญญาโทก็ตามเนี่ย ผมได้มาจากเอ่อส่วนส่วนใหญ่ได้มาจาก
ครับ
ไม่ใช่องค์ความรู้ได้ได้มากกว่าองค์ความรู้อีกครับเอ่อการที่อาจารย์ที่ พี เอ็ม ส่งมาให้ผมไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แม่ครับอาจารย์สายพินนะครับต้องขอบพระคุณมากครับแล้วก็ที่สำคัญที่ผมขาดไม่ได้เลยครับคือพ่อของผมเองครับอาจารย์วินัยชาญครับผม ก็แกเป็นคนที่ เรียกง่ายๆว่า ค่อยๆขัดถูพวกเราจนจนเราจบอะครับอย่างอย่างน้องที่น้องที่สัมภาษณ์ก็เป็นน้องที่น่ารักครับผมแล้วก็อยู่ด้วยกันจนเราจบโปรเจกต์ของเราครับผมก็เอ่อ
อ่า ใช่ครับ ครับผม ครับ
พี เอ็ม ไม่ได้สอนแค่วิชาความรู้ครับเขาสอนสิ่งที่มากกว่าความรู้ครับคือประสบการณ์ครับได้ลงมือทำได้ลงมือปฏิบัติครับผม
อืมครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับจากพี่แม็ก MBA รุ่น สิบสาม ของเรานั่นเองนะครับผม โอเคครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้ามีเพื่อนๆที่รับชมอยู่ อยากที่จะมาตัดสูทกับทางร้านแมนนี่กับทางพี่แม็ก
ครับผม
เรามีขั้นตอนหรือว่ามีโปรโมชั่นหรืออย่างไรบ้างครับ อยากให้พี่แม็กได้ลองบอกทุกคนเลย
อ๋อได้ครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าพูดถึงโปรโมชั่นอ่ะร้านผมอ่ะ
ครับ
ถูกที่สุดแล้ว
อ่า ถูกที่สุดนะครับ
อ่าแต่แต่สำหรับชาว พี ไอ เอ็ม นะครับเข้ามาเลยครับผมมีโปรครับตัดสูทผมแถมผ้าเช็ดหน้า Pocket Square มูลค่า สี่ร้อย บาทให้สำหรับทุกท่านเลยครับผม
อืม ครับผม
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยได้เติมเต็ม เพราะการใส่สูทผมเห็นว่าจะต้องมี
แน่นอน accessory ครับที่มัน
อ่า accessory ยัดลงไป
นี่ครับ
นะครับ อ่า นี่มีของจริงมาโชว์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่แม็กซ์มากๆเลยนะครับที่ได้มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆให้เราได้ฟังกันนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ